สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโบ้โซล่าเสียงแคนลาวท่านผู้ชมเนี่ยช่องของคนลาวชีเฮ็ดงานในเมืองไทยพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวโบยูทีกับบินบุรีท่านผู้ชมวันนี้บาวโบสิพาท่านผู้ชมมาเบิงนักแสดงตัวหน่อยของบาวโบเนาะท่านผู้ชมเนาะบัดนี้คลิปมื้อนี้บาวโบสิพาท่านผู้ชมไปหาปลาพี่น้องแต่ก่อนสิไปหาปลามื้อนี้บาวโบสิพาท่านผู้ชมมา ฮู้จักกับนักแสดงของบาวโบว่านักแสดงมีอายุเท่าไหร่และก็ความสามารถเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเริ่มจากคนแรกเลยครับ สวัสดีครับน้อง
ลีโอครับ
ครับ
อายุสิบเอ็ดอยู่โรงเรียน เทศบาลสองวัดในครับ
ครับ
อยู่ป ห้าทับสามครับ
ครับความสามารถพิเศษของน้อง
ทำอาหารครับ และกินและนอน
โอเคครับน้องลีโอนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารู้จักกับนักแสดงท่านต่อไปเลยนะครับ สวัสดีครับน้องครับ
ผมชื่อเกียรติภูมิโอสถานนท์อยู่ชั้นปหนึ่ง
ครับ
อยู่ชั้นปหนึ่งอายุเจ็ดขวบครับ
ครับเอ่อความสามารถของน้องคืออะไรครับ
วาดรูปบ้านครับ
อ๋อความสามารถของน้องคือวาดรูปบบ้านนะฮะก็ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับนักแสดงต่อไปนะครับเป็นนักแสดงฝ่ายหญิงท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเขมิกาโอสถานนท์ค่ะ อยู่อยู่โรงเรียนว่าวังขอนค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาอ่ะน้อง
อยู่ปสองค่ะ อายุแปดขวบค่ะ
ค่ะความสามารถพิเศษของน้องคืออะไรคะ
การกินค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมนะครับความสามารถพิเศษของน้องคือการกินนะครับกินอะไรครับกินผักใช่ไหม
ค่ะ
โอ้น้องเขาจะกินผักเก่งนะปกติเด็กเด็กจะไม่ชอบกินผักนะครับแต่ว่าน้องเนยเขาจะชอบกินผักนะฮะก็เป็นความสามารถพิเศษของน้องๆนะครับซึ่งเด็กทั่วๆไปก็ยังมีน้อยนะท่านผู้ชมนะฮะก็ถึงคิวต่อไปนะครับเด็กชายอะไรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายฐิติโชคเที่ยงมาครับ
ครับ
อยู่ปสาม
ครับผม
อยู่อายุเก้าครับ
ครับผมความสามารถพิเศษคืออะไรครับ
วาดรูปครับ
ครับโอเคครับวันนี้ท่านผู้ชมจะได้รับชมนะครับการแสดงของนักแสดงแต่ละท่านนะครับวันนี้เราจะไปหาปลากันนะท่านผู้ชมนะครับแต่เรื่องราวเป็นยังไงนะครับก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับติดตามผลงานท่านผู้ชมให้กับเด็กๆเขาด้วยนะครับก่อนจากก็อย่าลืมนะครับเข้าไปเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมอะไรนะฮะ
กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กด subscribe
กดแชร์ กด subscribe กดติดตามและ
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแล้วนะครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ